สวัสดีครับกลายเรนเจอร์ บ่นต้นคลิปรอบนี้ก็บ่นเล็กๆน้อยๆแล้วกันก็บางทีก็เจอผมเป็นคนที่แบบเบื่ออะไรแบบซ้ำๆอ่ะ เรายิ่งอยู่แบบ ประเทศเรานี่ก็แบบ ชอบเล่นเรื่องเดิม เหมือนละครมารีเมค สามปีรีเมคทีอย่างเงี้ยก็ค่อนข้าง ก็ไม่ค่อยดูแหละเพราะมันเบื่อ ซ้ำซาก ก็เลยเออ เศร้าใจแล้วรวมถึงข่าวอื่นอีกเอ้าอีกแล้วเหรอทำอีกแล้วเหรอ ไม่เบื่อไงวะ คือทำมาเขาก็คงได้ผลอย่างที่เขาอยากได้นั่นแหละครับแต่ก็ ด้วยสายเสือกอย่างเราอ่ะก็ เอ้าทำไมทำอีกแล้วอ่ะ ไม่มีไอเดียอย่างอื่นเหรอ ไม่รีดเร้นไอเดียอย่างอื่นบ้างเหรอ โอเคจริงๆก็เรื่องของเขาอ่ะแต่ก็ เบื่อไงเอ้ยแนวอื่นบ้างสิวะ จะทำอะไรจะสร้างอะไรใหม่ๆจะทำให้มันแตกต่างก็เรื่องใหม่บ้างสิ แตกต่างด้วยเรื่องเดิมเหรอไม่ใช่นะ แต่ก็อาจจะได้ก็ได้ก็เห็นคนก็ชอบกันนี่ ทำแต่ละทีก็เฮฮากันที <laughs> ก็ฟังก็คร่าวไปแล้วกันนะ รอบนี้ครับอ่ะตัวใหม่ไง ร้อยยี่สิบแปดพอแล้วกันใส่ของแล้ว ลดแร่แล้ว ต้าน skill เกิน พลอย หลบ skill ห้าสิบเปอร์เมาส์ยังเบิ้ลอยู่กลับมาเบิ้ลอีกแล้ว ก็พยายามเรื่องนั้นก็ ข้ามๆแล้วกันปวดหัววะ คือเราก็จะไปคิดว่า เอ๊ะทำไมเขาทำแบบเดิมว่าทำไมเขาไม่เปลี่ยนว่าไงอะ คือก็ไม่เข้าใจอยู่ดีอะว่า หวังอะไรวะ แล้วก็จะไม่เข้าใจต่อเออแล้วไอ้คนที่ไปติดตามเขาอะก็โอเคใช่ไหมว่าทำแบบเดิมๆวิธีการเดิมๆเคยเจอมาเยอะไงละครก็ดูมาเยอะซีรีส์ญี่ปุ่นอะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันจะสมจริง หรือประวัติศาสตร์ต่างๆก็อ่านมาเยอะอยู่ เจออย่างเงี้ยอ้าว เออก็ทำไปฮะตั้งแต่พันปีที่แล้ว ตั้งแต่ยุคสามก๊กก็ทำกันไปแล้วทำไมยังทำกันอีกวะ <laughs> เคยมายังมาเล่นกันอยู่อีกเหรอ โอเคคุย skill บนต้นคลิปไปเดี๋ยวสะบัดทิ้งก่อนเรื่องไม่ดีพวกนี้ อืมช่างมัน สลัดยากจังเลย <laughs> มันเป็นคำ มันหาคำตอบไม่ได้ไง มนุษย์เนี่ยเหล่ามนุษย์เหล่านี้ โอเคครับ skill หนึ่ง ทั้งสอง skill เป็น skill โจมตีนะระยะประมาณสามร้อยหกสิบกับสี่ร้อยจำไม่ได้แล้วอันไหนเท่าไหร่ ก็ถือว่ากว้างและมี skill หนึ่งอันนี้หรือเปล่าที่โจมตีแนวหลังนี่แหละน่าจะ ลบ buff ครับไม่ลบอมตะนะลบ buff เป็นเวลา ถ้า หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ประมาณเจ็ดวิใช่ไหม cooldown เหมือนจะแปดวิ ก็คือแทบจะติดต่อเนื่องจนติดจากนี้ฝ่ายตรงข้ามแบบอาจจะไม่มี buff เหลือเลย คืออัดกันเพียวๆเลยแล้ว damage อีก พันสองร้อย เอ้ยสิบสอง เท่านี่แหละ อีก skill ครับ ลบเลือดเด้ง อันนี้โจมตีแนวหน้าใช่ไหม แล้วก็ลดต้าน skill ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage สิบห้า เท่า skill โจมตีทั้งสองอันเลยก็น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือเขามีโอกาสจะหลบได้ไง แต่ถ้าโดนก็น่าก็เรียกว่าก็คงจะถึงถึงตาย เพราะจะมีโอกาสติด skill อีก อ่า เอาจัดกับตัวหลักนะ เอาอะไรออกดีอะ อันนี้เขามีลบอะไร ลบ buff เหมือนกันใช่ไหมเลือดเด้งเพิ่มต้าน skill อันนี้ก็ นี่ก็ลบ buff เหมือนกันนะลบ buff ลบอมตะสองอย่างเลย อ่ะ ยอมเอาชุดหลีออกแล้วกัน ชุดหลีมีอะไร stun แล้วก็ลดหลบ skill แล้วก็ติด skill หลบหลีก ตีแม่น เอาชุดหลีออกก่อนแล้วกัน โอ้ย เบิ้ล ชุดหลีไว้ทีมสอง อ๋อ ไม่มีเทียลงเลย <laughs> ตัวเราเริ่มเก่งพอๆกันแล้ว เอ่อ ทีมนี้ล่ะ แทนนี้แล้วกัน มันก็มี skill ดีๆนะ แต่ก็ ต้องยอมหน่อยปะ หรืออาจจะมะนาวอาจจะตกรอบไปก็ได้ ใส่ของเทพไป นี่ก็จะเน้น PVP นะครับ บอก skill ไปหมดแล้วใช่ไหม ระยะบอกแล้ว skill สองรู้สึกจะ cooldown ห้าวินะ อ่านอีกที เอ้ย ห้าวิเหรอ เพราะอันนี้มันก็เจ็ดวิอ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ ไม่ถึงสิบวิอ่ะ cooldown สั้นมาก ไป ไป PVP กัน โอ้สลัดเรื่องคิดเยอะออกไป <laughs> เบื่อจริงนะ ซ้ำซาก PVP ครับ ตัวพวกนี้มันก็เน้น PVP โอ้ชนะรวดเลยอะ รู้สึกหล่อ ไม่นี่ ก็ชนะแค่นี้ โอ้ สองพันแปด ได้สี่รอบครับ จัดเลยแล้วกัน เดี๋ยวตาแรกจะลองแบบ auto ไปเลยแล้วกัน auto แล้วก็เปลี่ยนทีมอะไรประมาณนี้มั้งแล้วก็ใช้ item ไป จะพยายามใช้ item ให้ช้าที่สุดแล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ป่ะ อ่ะ กดแล้วนะ จุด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  โอ้ย ปั๊มแร่อยู่เลย ก๊อปล่างมาได้ด้วยครับ ดีจัง โอ้ย เขาใช้แต่เช้าเลยครับ อุ๊บ ลบอมตะเขาได้ป่าวะ โอ้ย แนวหน้าล้มละ ไหวไหมนะลองยื้อดูอยู่อยู่อยู่เนี่ย พี่ว่าพี่ใส่แบบตัวพวกนี้มาเพียบเลยไง อืม อมตะยังติดอยู่นะเออโอเคหายละบัฟยังเต็มหัวเลยนะ มันติดใหม่ไง เอาดิอมตะเราก็เริ่มมาแล้วไง ถ้าเขาใช้ item ขอใช้พายุตามนะแค่นั้นเท่านั้น ใครที่อยากดูแบบ ไม่ใช้ item ก็ ก็อย่างที่ว่าขอแค่ไม่ใช้พายุแล้วกันโหจะไหวเหรออย่างนี้มันต้องติดโล่หรือเปล่า ใช่ไหมอย่างแบบนี้มันควรจะติดโล่สู้ไง แต่อยากเห็นพี่ก็เล่นให้ดูแล้วกันเล่นแบบไม่ใช้สมองด้วย <laughs> auto บ้างไปโอ้โหติดไอ้ skill เต็มเลย รักษา buff ให้เพื่อนหน่อยเป็ดเออโอเครักษา buff ให้เพื่อนแล้ว เป็ดเนี่ยโหดนะครับอมตะและรักลบ debuff ด้วยไง ชอบมากอะ่ะ โห ทีมเดียวอยู่อ่ะ หมดยังไงยอมไหมอ่ะ นายยอมยอมแล้ว คือที่จริงเล่นให้เน้นๆหน่อยก็ไม่น่าจะต้องใช้ item นะ โอ้โหโคตรถึกอะครับ เนี่ย skill ใหม่แน่เลย ไปอีกทีมบ้าง เขาเหลือพายุวะไม่ต้องพายุกลับก็ได้มั้งได้เปรียบเยอะแล้ว นอกจากมันจะ ขี้โกงแบบ พายุพัดได้ยิงซ้ำชุดใหญ่อย่างนั้นน่ะ ชนะแล้ว ไม่ใช่ item นะครับผม <laughs> auto ด้วย ปั๊มแต่ missile เปลี่ยนทีมนิดหน่อย อ่ะกับทีมหลัก เอาดี เหมือนมันแบบทำให้ถึกขึ้นน่ะ เดี๋ยวต้องไปดูทีมเขาก่อนแบบถ้า item สูสีกันก็แสดงว่าตัวเราใช้ใช้ได้แต่ถ้าเขาเกียร์ฟรีล้วนๆเลยก็ อืม อย่าเหลิงไปนักเออเกียร์ฟรีเยอะ เอออย่าอย่าเหลิงไปนัก <laughs> ทีมเขายังไม่แน่น แต่เลเวลขนาดนี้แล้วนะ ก็ถือว่ามีมีมีดีเยอะแหละเอา สรุปจบไปหนึ่งรอบไปดูกัน อ่าน skill อีกทีครับ ย้ำกันอีกที อ่าลบปั๊บ น่าจะอย่างว่าเป็นเป็นวิเลยเจ็ดวิเลยแล้วก็ damage ด้วยแล้วก็อีกอันก็ ลบแนวหลังใช่ไหมล่ะ ส่วนนี้ก็ลบเลือดเด้ง ลดต้าน skill ไปอีกรอบครับ ก็ให้มาดูสนามจริงเลยแล้วกันนะ ที่เหลือจะไปเทียบอะไรพวกนี้ก็มีไฮไปละไปไปลอง skill กัน อ่ารบกวนด้วยนะครับ ถ้าชนะก็เอาแต้มไป จะพยายามไม่ใช้ item เว้นแต่จะแพ้แล้วกัน จะทำให้ดูแล้วนะหลังจากนี้ไม่ทำแล้วนะ <laughs> อยากจบเร็วๆไง อ่า step แรกประมาณนี้ โอ้โอ้ยไม่ต้องรีบล้มขนาดละแล้ว โอ้ย ไปอีกตัวก่อนครับ โอ้ไม่ไปด้วย มันใช้แร่แร่แร่เยอะไง มาละ อ่ะ ลบเลือดเด้งดิ โอ้โห ไหวไหมเนาะโอเค ยังพอไหวอยู่ครับ มันก็พอจะตั้งอยู่นะ อมตะเราโอเคอ่ะ โอ้แต่เขาเยอะว่ะ ไม่เป็นไร พอตื้อได้อยู่ ตั้งรับอยู่แถวเนี้ย โอ้โห สนุกสนานเลย อยากใช้ไอเทมจัง ตายเยอะแล้วอะ ลบอมตะไหมอะ skill ไฮบลัสยังติดกันเต็มอยู่เลยอะ ก็ยังออกไปสู้ได้อยู่นะ ก็ยังดื้อยังยื้อได้อยู่นะ โอเคไหมครับ ถูกใจหรือเปล่า กับ combo หลายๆตัวประมาณเนี้ย อ่ะ ไปอีกทีมบ้าง โอ้ ดันกลับว่ะเฮ้ย <laughs> buff มันก็ขึ้นมั่วเยอะนะ แต่มันหลายตัวไง เริ่มคลิเยอะๆยัง โอ้นี่ไงก๊อปล่างมาได้อีก ตัวแสบจริง เค้ก ดันกลับอะครับ เกิดอะไรขึ้นอะ น้ำแข็งก็โดนไปแล้วนะ โอ้โห ออโต้ก็ชนะเลยเนี่ย ดีดี ไฮบัลละ ไฮบัลละ อัดไฮบัลละ ยัดป้อมครับ โอ้ โห เดี๋ยวไปดูทีมเลยแล้วกัน พอแล้ว เดี๋ยวจะไม่ชนะ <laughs> ชนะไฮบาระด้วยการไม่ใช้ไอเทม ปอดมาใช้อะไรไปเอง น้ำแข็งอย่างเดียวเอง อ่ะ ขอบคุณสำหรับแต้มครับ ตีคืนได้เลยตามสบาย ไม่เครียดอยู่แล้ว ต้องดูทีมเขาก่อน อ๋อ ก็ เกียร์ทั่วๆไป ไม่มีเกียร์เทพครับ นะ อยู่ลีกประมาณนี้ก็เจอประมาณนี้แหละ ไปข้างบนก็คงจะ ไม่ไหว เออ ลองเล่นแบบ พอดีกว่า <laughs> กลัวจะหัวร้อนจ้ะ งั้นผมจัดทีม defense แล้วกัน รู้สึกว่า เอ้ย ประประประทับใจมากตัวนี้ ช็อกโก้พักไปเลย เออ ราชาปูเอ็ดเวิร์ด เอออีกทีมา อีกตัวเรายังไม่ได้เอาลงใช่ไหม มีปิโก้แล้วเอานี่ออกใช่ปะ เอ่อมันก็สุ่มลงอยู่ดีครับ โอเคเซตใหม่ของเรา เรียบร้อย ไปอ่าน skill กันอีกที ก็เห็นเห็นเห็นว่าเทพอยู่ใช่ไหมแต่ก็เดี๋ยวพูดคุยกันสักนิด skill ก็ลบ buff แนวหลังก็คุ้มอยู่กับการลบ buff คือถ้าโดนซึ่งไม่แน่ใจว่ามัน การันตีโดนหรือว่า ยังหลบได้อยู่บ้าง แต่ถ้าตัวไหนโดนก็ก็ถือว่าตายแหละ เพราะจะไม่ได้รับ buff ขึ้นหัวอีกเลยนะน่าจะประมาณนี้ เนี่ยสีม่วงๆที่เห็นใช่ปะ เหมือนเป็นรองเท้าด้วยซ้ำ อีกอันก็เลือดไม่เด้ง เออก็ดี ไฮบาระหรืออะไรที่ ก็ตัวเพื่อนมาเนี่ย เออเนี่ยนี่ก็เลือดเด้ง ยิ่งไฮบาระยิ่งเด้งเยอะเลยแล้ว โดนลบทิ้งอ่ะก็ โหดเลยแถมลดต้าน skill ด้วยคือโดน skill ก็น่าจะเจ็บ คือถ้าไม่ได้ได้ใส่ต้าน skill แบบ เยอะสุดๆเนี่ย คือถ้าอย่างนี้ก็ ลดไปห้าสิบเปอร์ก็เหลือเก้าสิบสองก็ โดนแรงขึ้นนิดนึงแต่ถ้าไม่ได้ใส่เยอะขนาดนี้ก็จุกเลย ถ้าใส่แค่ร้อยต้นๆเนี่ยจุก โดนเต็มๆเลย อ่ะก็แนะนำส่วนกลางก็รองเท้าครับ ทางวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ไม่ได้ดูเกมรับเลยเมื่อกี้จ้องแต่ฝ่ายฝ่ายตรงข้าม <laughs> ว่าจะใช้อะไรมา มันอันนี้ก็ลดแร่ด้วยทำให้เราปั๊มแร่ทีมหลักได้ไวขึ้น น่าจะแทบทุกตัวเลยมั้งที่จะใส่ หรือเอาเฉพาะตัวที่มัน ใส่ แล้วตัวที่มันใช้แร่เยอะๆก็ได้ครับ สายไฟพริบที่ใช้แร่เยอะๆ เบิ้ลเออ อันนี้มันใส่ไปแล้วนี่นะ ก็ไม่ค่อยเยอะนะมั้งพันห้าพันเจ็ดก็ประมาณนี้ เจมเวทนี่แหละเยอะ อันนี้ก็กะจะเอามา raid boss เหมือนกันนะ damage ห้าสิบเท่าก็ยังหวังอยู่เหมือนกัน ไล่ปั๊มอยู่ ก็สรุปว่าตัวนี้ อืม มันต้องเข้าคู่กับอีกหลายตัวนะ แต่มันพอมันมีมันมาเสริมก็เท่าที่เห็นคือ จัดการกับฝั่งตรงข้ามได้ดีขึ้น หลบเก่งๆก็ลบบัฟไป ต้าน skill เยอะๆ ก็โดนลดต้าน skill ไปอีก เลือดเด้งก็เอาออก โอ้โห ก็ถือว่ามีหลายๆอย่างที่แบบเน้นโจมตีฝ่ายตรงข้ามเลย ไม่แน่ใจเอาเป็น raid boss ไป raid boss กัน <laughs> ทีมไหนว่า raid boss อ่าจัดทีมก่อน อ่า พี่ปูของเรา พี่ปูแย่งปืน อ่ะ ทีมไหนวะ อันนี้มันทำอะไรได้ ทำไมไปเบิ้ลขนาดนั้นนะลดหลบ skill ลดต้าน skill อันนี้มันต้าน skill แล้วอะแทนมิกุแล้วกัน ไม่มีที่ลงอะมันก็ครบครบกันแล้วอะโอเคปะไม่ต้องเด้งเลือดแล้วมั้งคิดหนัก เอามิมิมิกุไว้ดีกว่า กดทีเดียวเด้งสองทีเบื่อเบื่อ เจมเดี๋ยวรอสักพักนะครับ ว่าอาจจะพรุ่งนี้ก็ได้ โอ้มิกุ แต่มิกุจะอยู่ทีมทีมนี้เหรอ มิกุจะเด่นไปนะ เฮ้ย เออ อ่า อะไรมาทีมนี้ดี พี่ปูอ่ะ พี่ปูอยู่ทีมนี้ดีกว่า <laughs> กดทีเดียวเด้งสองที โอเค เข้าที่หรือเปล่า ไปลองกัน มีหรือเปล่า บอสเกิดหรือยัง โอเค โห ตัวแสบด้วย เออ อันนี้ก่อน <laughs> เอ้ย มันต้องตัวแสบๆสิวะ มัน skill อะไรวะ ไปดูกันก่อนนะครับไหนทางวะทั้งครับเลย ปรับตัวกันเอาเองแล้วกัน สุภาพบางจังหวะเอ่อเอ่อเพิ่มความแม่นให้ตัวเอง อ๋อ ลบอมตะฝั่งเราครับ แล้วก็ใบ แต่เราก็มีตัวที่ลบ skill พวกนี้ หวังว่า skill มันจะไม่ permanent ก็คือถาวร คือแบบ โดนแล้วปุ๊บติดเจ็ดวิเลยลบไม่ได้ ก็มันก็อาจจะทำก็ได้ ไปลองกันครับ ใส่อมตะไปก่อนเลย ชุนเล อ่ะ พี่ปูของเรา ไป โคตรถึกไป อมตะรัวๆ เน้นพี่ปูแล้วกัน โดเกน โดเกน ลบอมตะใช่ไหมนะ เออ ติดละ ลดบ้างไหมอะ ตั้งรับได้ดีนะครับ ก็คือแบบไม่ไม่ค่อยตาย แต่ค่าเขา <laughs> เลือดเขาไม่ลดเลย โอเค ติด skill หน่อยซิใส่ไปต้องหลายตัวแล้ว โอ้ เออว่ะ สายไหวพริบแบบตัวที่ไม่ได้เน้น damage ก็ให้มันใช้ได้น้อยๆก็ได้ครับ เพราะไม่ต้องเอา damage ไง เอา skill มาช่วย buff ทีมเฉยๆโอ้โห ตีมันตีไม่เข้าอ่ะ อ่ะ เข้าดอกสุดท้าย เฮ้ย <laughs> นี่ ไอ ดี เด็กนะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ Guild เด็ก Guild ฟาร์ม ก็ ยังตีไม่ค่อยเข้าเลย ไปลองตัวอื่นแล้วกัน มันทำไมมันเก่งจังวะ แต่ว่าเมื่อกี้ถือว่าดีแล้วหรือเปล่า อ่ะ ตัวนี้บ้าง มันก็เข้าท้ายๆอ่ะ แต่ถือว่าตั้งรับได้ดี ทีมตายยากมาก รีวิวสองตัวไปเลยแล้วกันครับ <laughs> เอาไว้ครบ อมตะเซ ใส่ไปอีกตัว คือมันลบ debuff ด้วยไง เป็ดทองเนี่ย โอ้ยโดนว่ะ เฮ้ย กับตัวนี้แม่งได้เว้ย โอ้ยกระตุกละ โอ้ยเข้าเว้ย ไม่เข้าแล้วเว้ย โอ้โหค้าง เยอะเหมือนเดิมนะ แต่เลือดยังค้างอยู่ที่เจ็ดสิบเปอร์อยู่เลยอะ อะไรวะ เออ ลดแล้วลดแล้ว เอาไว้ทิ้งท้ายหน่อยเว้ย ไม่เข้าเลยวะ ไม่ไหลเลื่อนไง คือมีอมตะอะไรแล้วก็แต่ skill อื่นมันไม่เข้าเป้า คือก็ไม่รู้จะไปเพิ่มไปลดอะไรยังไงละยากเหลือเกิน คือบางทีก็อาจจะต้องไปใช้พวก damage แรงๆดอกเดียวเลย หวังฟลุกเอา ครับ buff พลังโจมตีแรงๆไปอะไรประมาณนี้ครับ ตีไปสามรอบ damage น้อยมาก โอ้โห มี ไอ ดี ยู เข้ามาเพียบเลย ก็ ไอ ดี ยู ไม่ต้องเข้าเพิ่มแล้วนะครับ พี่ว่าตอนนี้น่าจะแบบเพียงพอแล้ว ตีตีกันตายแล้ว มาเพิ่มเดี๋ยวจะอดตีซะเปล่า โอเคครับ ก็น่าจะจบแค่ตรงนี้ก็ถือว่า อาจจะไม่ใช่แบบตัวเก่งเทพ แต่มันเป็นตัวเสริมให้จัดการศัตรูได้ดีขึ้น ลดความเก่งกาจของศัตรูลง นะ คือก็เหมาะกับคนที่มีทีมดีๆอยู่แล้ว มีเอ่อ มีแชมมีชางแชมเปญแล้ว หรือจะ combo ปิโก้กับ มูลธนูไปแล้ว คือถ้ามี combo อะไรพวกเนี้ย เออเสือขาวอีกเนี่ย คือตัวหลักที่ที่ต้องมี แล้วหลังจากนั้นค่อยมาตามเก็บไอ้พวกนี้ครับ ซึ่ง มันจะ เก่งเหลื่อมกันนิดๆไม่เยอะ ก็ อาจจะไม่ต้องจัดทีมแบบอย่างนี้เป๊ะๆก็ได้ เออ ก็อาจจะไปใช้อย่างนี้แทนก็ได้ อันนี้ก็น่าเล่นนะ สายอะไรวะไหวพริบอีกป่ะ โอเคเยี่ยมเลย คือเวลาโดนพายุอาจจะใช้ตัวนี้ขวางได้ ทีนี้เราก็ไม่ต้องกด item ละ ไม่ต้องกดสวนละ เพราะมีตัวขวางอยู่ ถ้าตั้งตั้งทีมได้นะ อันนี้ก็เพิ่มต้าน skill ให้ทีม แล้วก็เลือดเด้งด้วย โอ้โอ้ย โหดเว้ย กบแดงหมดแล้ว <laughs> combo โจมตีก็ปิโก้กับมูลธนูหรือสายว่องไวตัวอื่นก็ได้ หรือว่าแชมเปญเก่งด้วยตัวเองเลย แชมเปญเสือขาวเนี่ยเก่งด้วยตัวเองเลย ที่เหลือก็ทีมที่ควรจะมีก็คือตัวอมตะทั้งหลายหาเอา หาง่ายสุดถูกสุดก็มะนาว ที่เหลือก็ต้องไปเปิดไล่ดูเอาเอง ก็ล่าสุดที่ผมได้ก็ ถือว่าเทพเลย เทพอมตะเลย cooldown สั้นมาก โคนี่โคสการ์ด โคสป่ะ เขาเรียกอะไรก็เกี่ยวกับทะเลแหละชายหาดอะไรแบบนี้มั้ยจำไม่ได้ละ ถ้าได้ตัวนี้มาก็เป็นสายอมตะที่ยอดเยี่ยม ที่เหลือก็เป็นสายไหวพริบอื่นๆก็ อย่างว่าเก่งกว่ากันนิดๆอาจจะไม่ได้ว่าเก่งกว่าเก่งกว่ากันก็ได้แต่คนละสายอย่างเงี้ยเลือดเด้งนี่ก็มีเลือดเด้งใช่ไหมก็ถึงเวลาก็ใส่ตัวเดียวก็ได้อย่างเงี้ย อ่าปูเอ็ดเวิร์ดนี่ก็ โจมตีฝ่ายตรงข้าม skill จัดการฝ่ายฝ่ายตรงข้าม ไม่ต้องแรงก็ได้แต่ทำให้ตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามอ่อนอ่อนแอลง หรือถ้ามีตัวไหนที่ skill คล้ายๆกันก็เลือกตัวเดียวก็ได้ หรือไม่ชัวร์ก็สองตัวก็ได้แล้วแต่ หรือจะเน้นหลบ skill ก็เอ็ดเวิร์ดเรือเรือเรือดำน้ำก็ได้หลบ skill ติด skill ก็ราคาถูก อันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วครับ นะมันก็จะเหลื่อมกันนิดๆก็จัดให้มันสมดุลเอาเองแล้วกัน มันไม่แน่มันไม่ชัวร์ ลองใช้ได้เองมันก็รู้เองแหละโอเควันนี้ก็แค่นี้ เหนื่อยละแค่สลัดเรื่องไปดีทิ้งไปบ้าง <laughs> คิดอะไรเยอะแยะนะอ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวคงได้ไต่หอเพิ่ม